สวัสดีครับ
มารับแล้วไปขึ้นช่วงล่างใหม่
สวัสดีครับ เอาไปไหนครับนี่
เนี่ยทำช่วงล่างใหม่แล้วแบบนี้ไม่ได้
โอ้ทำช่วงล่างใหม่เหรอ เอา ติดตามดูครับ
เดี๋ยวประเสริฐการช่าง
ประเสริฐการช่าง
ช่างสบายจัดการให้
อ๋อ modify modify จะทำช่วงล่างใหม่ นะครับใหญ่กว่าเดิมครับอาช่างสวัยว่าไงออกแบบยังไงเนี่ย
ครับผมออกแบบช่วงล่างใหม่
ช่วงล่างใหม่เลย
พอดีช่วงล่าง
โอ้
ของร้อยห้า
นี่
ครับคอยติดตามชม
อันนี้
ช่อง YouTube
อ๋อเดี๋ยวจะ
ร้านประเสริฐการช่าง
เดี๋ยวจะไปถ่ายที่ร้านเลย
โอ
ติดตามเรื่อยๆ
อันแรกครึ่งราคา อันที่สองเต็ม
ว่านี่อันนี้ลุงเอ้ยนี่
ลุงแล้ว เก็บน้ำเต้ทุกคันได้เงี้ยมั้ง
เบรก
เนี่ยถ้าทำคันแรกครึ่งราคา
มีสองตัว
เดี๋ยวบายบายอ่ะโอ้ยเดี๋ยว แล้วไว้แล้วจะเลิกเชิญไป
หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มาลูกตุ้มตะกุย
อืม
ตรงนี้มีสองตัว ใจหกตัว
อ๋อ
แต่ลูกกุ้งหกตัว แต่ลูกโรลเลอร์หนึ่งสอง สี่เจ็ดแปดเก้าตัวแต่ลูกโรลเลอร์เก้า
อ่า
เก้าตัว
เอาเลย
พอจับลูก
เบาเบาเบา เอาดู พอพอเอาไว้เลย ปล่อยเลย ไป
อยากแล้ว
อืม โอ้
เดี๋ยวทันทีเดี๋ยวทันทีแบบนี้
มือมันถอยตัวอะไรมาวิเลยดัดเพาะ โอ้ กำ
อ่าโชว์ความแรงโชว์ความแรง
อ๋อไปแล้วพี่น้อง
อ่า
ร้อยห้าบ้าพลัง
โอ้ทุยใหญ่เลยนะ
บ้าเหมือนใครเนาะ
<laughs> ถอยแล้ว ดอนตู้บอโจงี้แต่
แล้วแต่ถนัด
ป๋าทิมครับมารับรถไปทำช่วงล่าง
ย้อนตัวนี้คือ อะไร
โมดิฟายใหม่ครับโมดิฟายช่วงล่างใหม่นะครับสนใจติดตามได้เลยครับร้านประเสริฐการช่าง สาขาอะไรบ้านกรวด อ่าบ้านกรวดประพลชัย สองสาขาครับ เอ้ยยกเอง ไอ้ยกไอ้เน่นะยกไอ้หนวดกุ้งอ่ะ
ได้ได้หนักหนักหัวยกมาดิยกมาดิ ขึ้นหน้าเอา ไม่มันหนักหัว
โอ้ทำไมท้ายอะไรงั้นทิม
เอาขึ้นหน้าเอา ไม่แบบกูด่าจะเดิน
เอา ขึ้นหน้าเอาแล้วกัน
พอพอพอเริ่มทำให้ตัด
เอ็มกดมอนโรเลิกตัวล่างเอ๊ะไม่โง่ วู้
เรียบอันนี้เรียบเรียบปุ๊บ
เออ
ตับสุด
อาจารย์น้อยจ่อง อาเบิร์ดบอกให้กดมอนโรขึ้น โอ้ยกดมอนโรอ่ะ กดมอนโร
ขึ้นได้แต่อย่างนี้ขึ้นได้
เออจะเดินหน้าได้อยู่
เดินหน้าได้
แต่พอไม่ดีก็
เอาคอลงคอลงนี่นะกดคอลง คอลงนิดนึง
ได้ขึ้นแบบนี้
อย่างนี้สบาย
เออ
เดี๋ยวช่วงนี้
ขึ้นได้สองคันไหมนี่
นะ
เฮ้
เออได้แค่เดียว
เฮ้
ขึ้นได้สองคันก็เอาต่อเลย
นั่นแหละ
ไปหาใหม่
ไปหาไม้ซะ
เป็นยางไหมมีไฟมียางไหมเป็นยาง
รู้ยัง
ไปหาญี่ปุ่นใหม่เนาะ
อ่า นี่ครับขึ้นโอ้ทำไมมันเจ๋ววะ
เดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยวแกไปเอาสาวญี่ปุ่นใหม่
นั่นแหละ ดูครับสเต็ปนี้ทรงนี้ เอฟ ซี ว่าไงครับนี่นี่ลองแล้ว เอ้ยเจ้าเจ้า
แจ่มเลย
โอ้ไปรถอึบเลยท้าตู้ยี่เนาะ เออโน เฮ้ยครับร้อยห้าไม่ใช่น้อยๆครับนี่เทรลเลอร์สิบสองล้อนี่เต็มเอี้ย อ๋อเพื่อความปลอดภัยรัด อืม
เดี๋ยวติดตามผลงานเด้อ
เดี๋ยวไปติดตามผลงานครับสาขาบ้านกรวดครับเราจะไปโมดิฟายอยู่ที่สาขาบ้านกรวด ประเสริฐการช่าง นำทีมโดยวิศวกรทิม หรือว่าป๋าทิม นี่ วิศวกร เคลื่อนที่ นี่ออกแบบได้ ทุกอย่างครับ เรื่องออกแบบนี่ปล่อยให้ป๋าทิมแต่เรื่องคนสร้างนี่ต้องนี่ป๋าไหว เฮ้ ไอ้เออ นี่ช่างไว้นี่เป็นคนรับช่วงต่อครับรับคำสั่งจากป๋าทิมต่อ นี่ ส่วนคนที่ออกแบบหัวสมองคิดต้องคนหัวล้าน <laughs> เออ แต่คนหัวไม่ล้านนี่คิดไม่ออกนะครับ เออรึดนาละรุ่นนูเตหนอ นี่มืออาชีพครับ การขนย้ายแต่ละทีต้องรัดกุม
มาก่อนพัฒนาก่อน
เออนู่วัดรัดเป็นไหมนี่ช่างไว้เขารัดอย่างนี้อู้ต่อไว้ บากะละมัง <laughs> อ่ะ
โอ้กำแก
อ่ะจะรัดให้
ทำมากล่ะ
โอ้รัดไม่เป็น
โรลเลอร์ได้ปีเดียวเอง
เออ
จะไปทำอะไร
มาไปวัด ออกแบบ
ไปที่บ้านคนนะ
อืม นี่ มีสเตรัสอย่างดี เพื่อความปลอดภัยครับนี่แหละครับการย้ายรถแต่ละทีต้องอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่า ย้ายสันว่าย้ายย้ายอย่างเดียวไม่ได้ ไว้ ไอ้แกไปดูไปเคลียร์เขาด้วย
ไปเคลียร์เรื่องถนนด้วยนะ ไม่ได้นะ
เหยียบปูนเขาแตกบดเมื่อกี้นะ
ตรงไหน
หน้าบ้านยายน้อย อากี้เพิ่งเทเสร็จเมื่อตะกี้เอง
ไอ้ถนน ถนนของเขาหักหมด พังหมดเลย
<laughs> เละเลย เละเป็นโจก
โลกเลิงสองขันมากันเป็นบึ๊บ
เอาขึ้นหาง
บ้านให้สองคัน
อืม
อนุ อนุตึง เป็นตัวจิ๋วตาตา
การเทียบเขาหน่อย
ฮะ เอ๊ะไปถึงร้านแล้วก็แบตไม้เยอะแยะจับใส่ไปวะเนาะ
ใส่เลย
เออ แล้วแกจะออกเส้นไหนล่ะนี่
บอกแค่นี้เลยครับ
อืม
ฮะไปเคลียร์ถนนด้วย
<laughs>
เคลียร์ถนนด้วยนะ
เออ โอ้ยหนูหนูจ้องหมดประ
เออ รู้ว่าเข้ามาไม่ได้ยัง
เออรถเกี่ยวเดินไปก็ได้ตรงเนี้ย
เข้ามา
อย่างอื่นคิดได้นะครับนี่
ได้ไหมสนบอก
ฮะเสียเสียศูนย์ทุนเยอะ อ่า โน่หน่อยโมเอ้ย อ่า นี่เหยียบทางเขาแตกอีกครับนี่สิบสองล้อนี่ ตายแต่ทีมตาย แล้วเขาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วนี่ นี่ต้องไปไป
ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ต้องเสียเบียร์แล้วอย่างงี้
เสียเบียร์อีกนี่
ไปถึงนู่นก็เสียเบียร์อีกเลยเวลาลูกน้อง
เนี่ย เลยเวลาลูกน้องอีกหมดมีแต่หมดกับหมด
เออ ครับผม
ไป
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแกไปลงรถเดี๋ยวแกมา
อ่าโอเคโอเค
โอเคครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ไปเลยครับ ไป
นี่ไป ทำช่วงล่างนะครับออกแบบช่วงล่าง คอยติดตามดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนครับ นี่ คนชอบออกแบบครับป๋าทิมเรา นี่เอาตู้แอร์ไปนะครับ ไป ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ